จะกลับไปอยู่กับโครนอสหรืออยากจะตายอยู่ที่นี่ ไม่มีทางให้เลือกมากนักหรอกนะ
ฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ฮาร์ดเน็ต
คนแบบนี้ยิงทิ้งไปดีกว่านะ เทรน
จะฉันฆ่าใครหรือถูกใครฆ่าฉันก็ไม่เอาอีกแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้ นะ หนีไม่พ้นหรอกนะ
เป็นอะไรไป เทรน ทำไมถึงไม่ยิงเล่า ถ้านายไม่ยอมยิงแล้วก็
คู่ต่อสู้ของนายคือพวกฉันต่างหากเราคริส ดิกเกนส์ อยู่เฉยๆจะดีกว่านะแกน่ะหนีพวกเราไม่พ้นหรอก
แกน่ะกลายเป็นพวกทรยศที่ปล่อยเอาไว้ไม่ได้ซะแล้วล่ะ
<laughs> พวกแกเนี่ยนะจะจัดการฉันขำชะมัดเลย
นี่แก กลัวพวกเราจนเพี้ยนไปแล้วหรือยังไง
นี่พวกแกคิดว่านักฆ่าขององค์กรแข็งแกร่งที่สุดแล้วงั้นเหรอ ไม่เหมาะกับองค์กรของฉันเลยนะ
อย่าคุยเสียเวลามาดวลกันเลยดีกว่านะ
ก็มาสิ
เฮ้ย
始まりはいつもそう群青空の誓いを立てて今僕は歩き出す。金色に光る砂漠、ダイヤの花を探して初めて誰かのために今僕は生きている。守りたいものがあるんだ。もう二度と二度と失いはしない。鳴り響け誰より小さく儚い、誰よりタフなこの鼓動。
ตอนแมวดำที่ถูกปองร้าย
虫の羽ばたきふわふわふるり思いのせて。
ฮะ นายทิ้งปืนไปแล้วเหรอ ฮาร์เน็ต
ฉันจะ ไม่จับมันอีกแล้ว
อาวุธของพวกเราคือสิ่งที่จะปกป้องโลก ระหว่างที่นายมัวทำแต่เรื่องไร้สาระอยู่ เคยคิดบ้างไหมว่าตอนนี้ทั่วโลกต้องหลั่งเลือดไปมากแค่ไหนแล้ว
แล้วการฆ่าคนเพื่อคุณธรรมมันถูกต้องแล้วเหรอ
ฮาร์เน็ต
ไม่ต้องมาสนใจฉันอีกต่อไปแล้ว
นายกำลังเข้าใจผิดอยู่นะ ฮาร์เน็ต
เฮ้ย ยาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
การโจมตีแบบนั้นมันไม่ดูอ่อนแอเกินไปหรอกเหรอ
เดี๋ยวจะได้หัวเราะแค่ตอนนี้เท่านั้นเองยาย เฮ้ย
เยอะ
อะไรกัน
อย่างนี้นี่เอง รอดจากคมดาบของฉันไปได้แบบนี้ คงต้องพูดว่าสมกับเป็นผู้พิทักษ์กาลเวลาสินะ
จะขอให้ปล่อยฉันที่ยอมทิ้งปืนไปแล้วไม่ได้เลยเหรอ
นายน่ะเป็นคนที่มีพลังอยู่ ถึงจะทิ้งปืนไปแล้วแต่ก็ยังใช้พลังนั่นดึงดูดคนแบบคริสให้มารวมตัวกันได้อยู่ดี และมันจะกลายเป็นอุปสรรคของโครนอส คนที่คิดจะถอนตัวจากโครนอสก็ต้องถูกโครนอสกำจัดทิ้ง
เชอะ โครนอสโครนอส โครนอสเป็นอะไรสำหรับเธอกันแน่
ฉันก็แค่เชื่อมั่น ในอุดมคติของโครนอสจนกว่าอุดมคตินั้นจะเป็นจริง ฉันน่ะ ตัดสินใจแล้วว่าจะทิ้งจิตใจจิตวิญญาณของมนุษย์ซะ
เธอเองก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยไม่เบื่อบ้างหรือไง
จงสำนึกในความผิดของตัวเองซะเถอะ กลับมาที่โครนอสซะ งั้นก็ช่วยไม่ได้นะ
แอชู เฮ้ย แกนะแก ไอ้ดาบพิลึกเล่มนั้น มันอะไรกันแน่
<laughs> ไม่เกี่ยวกับแกสักหน่อย
แกนะแกบังอาจฆ่าคู่หูของฉันซะได้
โอ้โห นั่นน่ะคู่หูของแก คู่หูน่ะ สำหรับฉันก็คือเทรนสำหรับเทรนก็หมายถึงฉันยังไงแล้ว อะ ถ้าไม่อยากตายก็อ้อนวอนขอชีวิตแซ่ แกน่ะไม่เสียดายชีวิตเหรอ ก็ช่วยไม่ได้นะ
เฮ้ย คิดว่าจะใช้ดาบที่มองไม่เห็นเล่นงานฉันได้หรือไงเลือดของแอชูติดอยู่เต็มไปหมดฉันเห็นคมดาบนั่นได้อย่างชัดเจน
อ๋ออย่างนั้นเหรอ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลยนะ
เฮ้ยเอ่อ
วางใจเถอะนะ
เอ่อ
ไม่โดนจุดตายหรอก
เอ่อ นี่มันอะไรกัน ผู้พิทักษ์กาลเวลาอย่างพวกเราถึงได้
กลับไปแล้วก็ช่วยบอกพวกตาแก่แห่งซวยพวกนั้นด้วยละกัน ว่าโครนอสน่ะจบสิ้นแล้ว จำใส่กะโหลกเอาไว้ด้วยล่ะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว นอกจากนี้ เทรนน่ะเขาไม่ใช่ผู้พิทักษ์กาลเวลาอีกต่อไปแล้วเพราะว่า เขาเป็นคู่หูของฉันเชียวนะ
ฮะ
มากับพวกเราซะดีๆเถิดนาเทรนฮาร์เน็ต
ว่าไงนะ
แกเป็นใคร
ชื่อของฉันก็คือชิกิ ผู้ใช้ลัทธิของเต๋าไงล่ะ
ลัทธิเต๋า ยังมีหลงเหลืออยู่อีกเหรอเนี่ย
ที่ถูกพวกโครนอสกวาดล้างไปน่ะไม่ใช่พวกเราหรอก จงรับรู้ถึงพลังผู้ใช้เต๋าให้ดีเถอะ ลูกของข้า ออกมาจัดการกับมันซะ เอาละเทรนฮาร์เน็ต มากับฉันได้แล้วนะครีกำลังรอนายอยู่นะ
ครีดเหรอ
คริสทำอะไรกันแน่
ที่ข้าของโครนอสไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ
เออเออ
ที่ฉันจะคุยด้วยก็แค่เทรนเท่านั้น
人の産声。
ฮะ นั่นมันเสียงอะไร
อะฮะ
อย่านะสิเฮ้ย แย่แล้ว เทรน ไปเลยตั๊กแตนอาถรรพ์ เจ้าบ้าครีดมีพวกพ้องแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไรกัน แสดงว่าพวกมันกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง ฉันกังวลเรื่องความเคลื่อนไหวของคริส ตอนนี้รีบจัดการงานของเจ้าก่อนเถอะ ส่วนหมายเลขสิบสามน่ะปล่อยเอาไว้แบบนั้นชั่วคราวก่อน
เออเออ
空に届く。
นี่ทำไมต้องวิ่งหน้าตั้งแบบนั้นด้วยล่ะ แถมหน้าตายังดำปิดปีอีก อ๋อ รู้แล้วจ็อกกิ้งอยู่ละสิ
ใช่ที่ไหนกันเล่า
วิ่งเร็วจังเลยนะ แต่ว่าฉันก็วิ่งเร็วกว่านายซะอีก แซงแล้ว
ฮะ
<laughs> ไม่เลวนี่ ได้เวลาเอาจริงแล้วสินะ เอาละ ไปก่อนนะ
นี่อ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ย
ว้าย
ฉันไปก่อนละ
แตน
อี อี
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ยทำจริงจังไปได้
เปล่านี่
อะ อะ
พอเห็นนายวิ่งแล้ว
อะ
ฉันก็อยากจะวิ่งขึ้นมาบ้างนะสิ อ้าว คงจะคอแห้งมากละสิ
ฉันไม่กินหรอก
ดื่มนมสักขวดหลังจากจ็อกกิ้งนะสดชื่นจะตายไปนะ บ้า อร่อยจังเลย อร่อยใช่ไหมล่ะ
ธรรมดาจะตาย
พูดจาห้วนๆไม่เปลี่ยนเลยนะ
ยังไงก็เถอะนะทำไมเธอถึงตามมาที่ห้องฉันได้ล่ะ
ก็นายให้ฉันวิ่งซะขนาดนั้นเลยนี่ ก็ต้องขอค้างที่นี่สักคืนแล้วล่ะ
ก็เธอบ้าจี้วิ่งตามฉันมาเองนี่นา
เชอะเชอะเชอะยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เรื่องสนุกสนุกนะมันต้องทำด้วยกันสิ เพราะงั้นแหละ ขอน้ำหวานด้วยนะ
ฮะ
อย่าลืมเลี้ยงน้ำหวานฉันด้วยล่ะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย
<laughs> พรุ่งนี้จะถึงงานเทศกาลใหญ่แล้วนะ ปีหนึ่งจะจัดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง แถมยังมีโชว์ดอกไม้ไฟปิดท้ายอีกด้วย จะว่าไปแล้วฉันอยากดูโชว์นั้นจัง ก็เลยอุตส่าห์ดันด้นมาถึงที่เมืองนี้น่ะ พอได้ดูดอกไม้ไฟสวยๆแล้ว จิตใจมันก็รู้สึกเบิกบานไปด้วยนะสิ นี่แหละข้อดีของโชว์ดอกไม้ไฟละ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยไม่ทราบเหรอ
ก็เทรนน่ะเป็นเพื่อนคนเดียวที่ฉันรู้จักในเมืองนี้ ก็เลยอยากจะชวนนายไปดูดอกไม้ไฟด้วยกันน่ะ ไปดูด้วยกันสองคน มันสนุกกว่าไปดูคนเดียวอยู่แล้วล่ะถูกมา
จะยังไงก็เถอะทำไมฉันต้องไปกับเธอด้วยล่ะ
ก็เทรนเป็นฝ่ายแพ้นี่นา
แพ้งั้นเหรอ
วิ่งแข่งยังไงล่ะ เทรนวิ่งนำหน้าฉันได้แค่หกสิบสามครั้ง ส่วนฉันก็วิ่งหน้าเทรนได้หกสิบสี่ครั้งเชียวนะ เพราะงั้นฉันก็ชนะนะสิ แล้วก็ขอน้ำหวานด้วยนะ ตกลงมะ
หืม
<laughs>
เออ มันเลือกไม่ได้นี่นะ
สำเร็จแล้ว น้ำหวาน น้ำหวาน น้ำหวาน
เธอนี่ช่างร่าเริงจริงๆเลยนะ
<laughs> อืม นี่ความสุขนะไม่ได้อยู่ที่เงินแล้วนะ เวลาที่ได้อยู่อย่างอิสระต่างหากล่ะ รู้มา แล้วเล่นนะ แล้วก็พกเจ้านี่เอาไว้เองเถอะ
ทำไมถึงมาบอกเอาป่านนี้เล่า
จากนี้ไปเธอต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้ว ชีวิตตัวเองก็ต้องปกป้องเอาเองสิ รวมทั้งคนสำคัญของตัวเองด้วย
แต่ว่าฉันไม่มีคนสำคัญหรอก
อะไรของนายอ่ะ คนเราถ้ามีชีวิตอยู่ก็ต้องมีเพื่อนคนสำคัญบ้างสักคนสองคนละนะ ไปละ
หืมจะกลับแล้วเหรอ
จะให้ค้างเหรอ
เออเอ้ยตลกน่า
นายเองก็รีบไปจากที่นี่ดีกว่านะ
เอ๊ะ
รู้สึกว่านายจะเป็นคนเนื้อหอมซะด้วย และเจอกันเย็นวันพรุ่งนี้นะ ต้องรีบไปหาที่ดูดอกไม้ไฟอีกอ่ะ
อย่าเลยนะเปล่าประโยชน์
ว่าไงนะ
ก็บอกแล้วไงว่าเปล่าประโยชน์
ทำไมกันล่ะเมื่อกี้ก็ยังบอกว่าให้พาตัวไปอยู่เลยนี่นะ
บอกแล้วไงว่าตอนนี้นะเปล่าประโยชน์ เขากำลังถูกผู้หญิงคนนั้นปั่นหัวอยู่ นางแม่มดนั่นนะ
อีฟ สนุกหรือเปล่า หนังสือเรื่องช้างน้อยร้อยเชือกนั่นน่ะฮะเป็นยังไงสู้การกล้วยได้ไหมอ่านแล้วเป็นยังไงบ้างอะฮะ เออ
นั่นมันอะไรเหรอ
ไหนอ๋อเทศกาลดอกไม้ไฟนะสิเออ
ดอกไม้ไฟ
เอออืมใช่เลยเออพูดยังไงดีอะคือเขาจะจุดพลุไฟให้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะ แล้วมันก็ระเบิดตูมเป็นประกายสวยๆบนท้องฟ้ายังไงล่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าดอกไม้ไฟ
เป็นอาวุธเหรอ
เอ้ยเฮ้ยใช่ที่ไหนเล่าโธ่โธ่เอ้ยคืองี้นะเจ้านั่นน่ะมันจะสวยมากเลยมัน เป็น งานศิลปะที่สวยงามมากแสงสว่างจะแผ่ออกมาเป็นวงกว้างแล้วก็
อยากเห็นจัง
เออเออ
ดอกไม้ไฟ อยากเห็นจังเลย
เฮ้ยทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ถ้าพวกมันเจอพวกเราเข้าเราเสร็จแน่เลยเออ
พวกมันหาเราเจอแล้วนะนะ
ไม่รู้จักหรอก
น่าจะมีชายหญิงที่พาเด็กมาด้วยพักอยู่ที่นี่นี่นา
รีบๆบอกมาดีกว่านะแล้วเธอจะปลอดภัย
อยากจะค้นดูก็เชิญตามสบายเลย ห้องพักของแขกอยู่ที่ชั้นสองนะ
เฮ้ยโอ้โห ทางนี้เร็วเข้า
หืม ฮะ
อืม ชุดนี้ดูเข้ากับงานไหมนะ เอาเถอะ ฮ่า นี่เรามาเร็วไปหน่อยละมั้ง นี่เดี๋ยวพี่สาวจัดการให้นะ เย้สำเร็จแล้ว ขอบคุณมากค่ะ ไปก่อนนะพี่สาวมีนัดต่อจ้า หา มีนัดเหรอคะกาแฟแล้วเปล่าคะ <laughs> เพื่อนต่างหากล่ะ เอ ดอกไม้ไฟคงจะโผล่มาแถวนั้นละมั้ง เอาละตรงนี้แหละเยี่ยมเลย อืมเอ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ ฮ่า ทำไมมาช้าจังเลยนะเทรนเนี่ย หืม ฮะนายเป็นใครกันเหรอ จริงสิ นายคงเป็นเพื่อนของเทรนละสิ <laughs> ฉันก็เหมือนกันจ้ะ ค่อยอย่างชั่วหน่อย เทรนจะได้เปลี่ยนนิสัยสักที <laughs> ดาบที่มองไม่เห็นเหรอ หาดูยากมากเลยนะเนี่ย การมี ชีวิตอยู่อย่างอิสระ มันไม่ดีตรงไหนกันล่ะ เทรน ฉันไม่ยอมให้ทำอะไรเขาหรอกนะ
พี่สาว
หยุดนะ ห้ามทำอะไรพวกเด็กๆนะ ไม่ไหว ร่างกายเรา ขยับไม่ได้ อย่างน้อย ขอแค่ยิงปืนได้ รีบหนีไปซะเร็วเข้าสิ อย่าดูถูกกันนักจะดีกว่า ถึงฉันจะเป็นผู้หญิง แต่ก็เป็นนักกวาดล้างนะ ฮะ อะไรกันน่ะ ยังเดินไหวอยู่อีกเหรอ ที่เรายิงไปเมื่อกี้โดนที่ขาเต็มๆเลยนี่
ถึงเทรนเพื่อนรัก คืนนี้ ฉันจะปลดปล่อยนายจากคำสาปของแม่มดให้เอง
ทางนี้ครับ
พี่สาว พี่สาวที่สวมชุดยูคาตะ
ฮะ
พี่สาว
ไงเทรน วางใจได้แล้วล่ะ นางแม่มดที่ล่อลวงนาย ถูกฉันจัดการไปตะกี้นี้เอง เอาละ ที่นี่นายก็เป็นของฉัน อ่ะ
เทรน
เธออย่าพูดอะไรอีกเลย
พวกเด็กๆล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเขาปลอดภัยดี
ฉันคง ไม่รอดแล้วล่ะ
พอเถอะเธออย่าพูดอีกเลย
เก็บเอาไว้ให้ดีๆล่ะ อย่า ให้มันห่างมืออีกนะ ถ้าเป็นนายแล้วก็เทรน คงไม่ทำให้ฉันผิดหวังแน่
ใหญ่บ้าพูดเรื่องอะไรของเธอ
อยากจะดื่มจังเลย น้ำหวาน ดอกไม้ไฟ สวยจังเลย
สายะ เฮ้ย
นางแม่มดที่ล่อลวงนายน่ะตายไปแล้ว นี่ นายหลุดพ้นจากคำสาปของแม่มดแล้วกลับมาเป็นเทรนคนเดิมเถอะนะ
คนอย่างแก เด่นคนอย่างแก แกคนเดียวเท่านั้น ที่ยกโทษให้ไม่ได้
เทรน รีบๆตาสว่างสักทีเถอะนะ
ยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาด
夜空の星は私の涙、月の女神よ星の天使よ、時を止めてよ今夜。少しだけでいいの、あなたの姿を見せて。一番星見える頃近づいてくる足音、あなたに会えるのは月光が差す時だけ。淡い夢淡い夢見させてよ見させて、だって朝にはもう幻、わかってても寂しいよ。夜空の星は私の涙、抱き寄せて重なった熱いあなたの唇、もう離さないでいて、とろけそうなのだけどもう朝が来る。月の女神よ星の天使よ、時を止めてと祈ります。
อีฟค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังไปดูดอกไม้ไฟ มันเป็นสิ่งที่งดงามมากเลยทีเดียว แต่สังหรณ์ใจไม่ดีตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง ใช่แล้ว ฉันได้กลิ่นเลือด คนคนนั้นที่อยู่ข้างกาย Black Cat ฉันได้กลิ่นเลือดของเขา